วันนี้มาอยู่ที่สาขาไม้ผลมหาวิทยาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ที่นี่เขามีเทคนิคในการปลูกมัลเบอรี่ให้ได้คุณภาพดี ด้วยการจัดกิ่งขึ้นค้างมาแนะนำน่าสนใจอย่างไรไปชมกันค่ะ
ได้พัฒนาจากการได้ทำองุ่นมา10 กว่าปีนี้ก็เห็นว่าลักษณะของการแตกยอดของมัลเบอรี่จะเหมือนกับองุ่นก็คือมียอดใหม่แล้วก็จะออกผลได้เลยนะครับก็เลยนำเทคโนโลยีตรงนี้มาทำกับไม้ผลทุกชนิดที่มียอดใหม่
วิธีการโน้มอะค่ะตรงนี้เนี่ยเราต้องทำยังไงบ้างคะ
ครับหลักๆก็จะทำค้างหรือว่าดึงลวดแค่3เส้นนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วมัลเบอรี่เนี่ยเป็นไม้ยืนต้นอยู่แล้วนะครับก็ทำการดึงลวด3เส้นก็คือเส้นหลักที่อยู่ติดต้นนะครับแล้วก็เส้นรอง2เส้นห่างจากเส้นหลักประมาณ1เมตรนะครับความสูงก็ประมาณ80เซนถึง1เมตรนะครับ หลังจากนั้นก็เลี้ยงกิ่ง
ค่ะ
ออกเป็นรูปตัวทีนะครับ แล้วก็เลี้ยงขึ้นให้มันตั้งตรงแล้วก็โน้มเลี้ยงกิ่งแบบสลับกันเหมือนก้างปลานะครับโน้มกิ่งเป็นคันธนู นะครับพอโน้มเสร็จเราก็จะล็อกกิ่งด้วยพลาสติกหรือใช้เครื่องล็อกกิ่งนะครับ แล้วก็พอล็อกกิ่งเสร็จแล้วเราก็ เอาปิดใบออกทั้งหมด นะครับพอปิดใบออกก็จะเริ่มให้ผลผลิตสำหรับหลังจากที่เราเก็บผลผลิตแล้วเนี่ยนะครับ จะมีขั้นตอนในการดูแลหรือให้ผลผลิตในชุดต่อไปนะครับก็จะมี2วิธีการก็คือ1ก็คือเราจะ เด็ดตัดยอด ที่ให้ผลผลิตแล้วนะครับไม่เหลือประมาณ 3-4 ตา นะครับหลังจากนั้นก็จะให้ผลผลิตอีกใหม่ที่ตาที่เราตัดที่เหลือไว้นะครับอีกวิธีหนึ่งก็คือวิธีการสลับกิ่งนะครับจากกิ่งที่เราโน้มมาทางด้านซ้าย ให้กลับไปอยู่ด้านขวากิ่งที่โน้มด้านขวากลับไปอยู่ด้านซ้ายเพื่อให้ตาที่อยู่ด้านล่าง แตกมาเป็นยอดใหม่นะครับและผลผลิตก็จะมากขึ้นหลังจากชุดแรกครับ ครับก็การจัดการลักษณะนี้ก็จะทำให้1เก็บง่ายนะครับ2กิ่งที่การมีการจัดเรียงตัวกันอย่างเป็นระเบียบเนี่ยก็จะทำให้ผลผลิตเนี่ย มีคุณภาพดีผลใหญ่นะครับแล้วก็เก็บง่าย แล้วก็แดดเข้าส่องถึงได้ตลอดนะครับการปรุงอาหารของใบก็เต็มที่ ทำให้ผลใหญ่ดีนะครับแล้วสามารถผลิตได้ทั้งปี ครับ
เทคนิคนี้เกษตรกรสามารถนำไปทดลองใช้ได้กับไม้ผลที่ออกลูกตามกิ่ง หรือออกยอดใหม่ได้ค่ะ